นี้ครับ จะเป็นผู้ครองตำแหน่งมิสแกรนด์บึงกาฬ 2024 และเธอจะมีภารกิจและหน้าที่อันยิ่งใหญ่ ในการเป็นตัวแทนชาวจังหวัดบึงกาฬไปคว้ามงทองบนเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ และชีวิตของเธอจะเปลี่ยนไปตลอดกาล และชื่อที่ผมไม่ได้ประกาศจะเป็นรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์บึงกาฬ 2024 ถ้ามิสแกรนด์บึงกาฬไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ รองอันดับหนึ่งจะขึ้นปฏิบัติหน้าที่แทนทันทีครับ และชื่อที่ผมประกาศต่อไปนี้ จะเป็นมิสแกรนด์บึงกาฬ 2024 และมิสแกรนด์บึงกาฬ 2024 ได้แก่ มิสแกรนด์บึงกาฬ 2024 MGB1 มิสแกรนด์บึงกาฬ 2024 MGB1 04 รถเบนซ์ยลรดา
เอ อรถเบนซ์ได้เว้ย
วัจนะ
โอ้โหเหลือเชื่อว่ารถเบนซ์ได้
และแน่นอนครับ รองอันดับหนึ่งคือไอซ์ชลดาชูสีทองครับ แล้วโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญ